ตัวนี้ครับเตาอบ 70 ลิตรนะครับผม หัวปรับตัวนี้เป็นลูกบิดโลหะผสมสแตนเลสนะครับมีไฟบน ไฟล่าง ไฟบนพัดลมหมุน ตัวนี้อบบน ตัวนี้อบพัดลมตัวนี้อบล่างนะครับ ตัวนี้อบล่างตัวนี้ขึ้นโดนแป้ง อุณหภูมิ 40 ถึง 250 นะครับผม ตามจานที่ ไฟ ลูกบิดตัวนี้เป็นลูกบิดโลหะผสมสแตนเลสนะครับจะทนทานมาก ตัวนี้รุ่น KSG 7003 ราคา 49,900 เหลือ 25,900 ลักษณะตัวนี้โดนแป้งได้นะครับลักษณะภายในเป็น
10 วันเท่านั้น
สแตนเลส 5 ชั้นนะครับมีตะแกรงมีถาดรองด้านในกระจกหนา 3 ชั้น
21 สิงหาคมถึง 30 สิงหาคม 2563
มีพัดลมด้านในครับไฟอยู่ด้านบนพัดลมใหญ่ครับผม
และ Flight Express เอาใจนักช็อปจัดงาน Home Electric Big Year Sale กับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณห้ามพลาด
ตัวนี้ 70 ลิตรนะครับผม เหมาะสำหรับการทำพวกเค้กขนมปังพายอบขึ้นชีสแป้งเชื้อแป้งได้นะครับตัวนี้
พบกับโปรโมชั่นพิเศษพร้อมสินค้าสุดว้าว
ฟังก์ชันปกติทั่วไปนะครับ
ลดคุ้มงานเดียวจบ ลดบวกรับสูงสุด
8 โปรแกรม ครับผมอุณหภูมิ
40% LED TV 50 นิ้วราคา
40 ถึง 250 เวลาเปิด ตัวเตามาข้างในอุณหภูมิความด้านในเตาจะไม่ลดนะครับจะคงที่
12,090 บาทเครื่องฟอกอากาศสำหรับ 24 ตารางเมตรราคา
ตัวนี้แรงไฟเสถียรมากนะครับผม
3,990 บาท เครื่องซักผ้าอินเวอร์เตอร์
ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่
13 กิโลกรัม
2,800วัตต์นะครับผม
ราคา 8,490 บาท หม้อทอดไร้น้ำมันราคา
ครับผมของ Fotile รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
3,990 บาท